ครับสวัสดีครับจาก ช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับสวัสดีพี่น้อง นักสะสมนะครับ เหรียญกระสาบนะครับ หรือธนบัตรนะครับวันนี้มานำเสนอ นะครับ ธนบัตรใบละ20 บาทนะครับราคา20 บาทรัชกาลที่10นะครับ ครับมันมีเลขสวยนะครับประเภทเลขสวยนะครับประเภทเลขสวย มีอยู่7อันดับนะครับประเภทเลขสวยมี7อย่างนะครับ7ชนิด1ก็คือประเภทตองนะครับ ประเภทตอง2ประเภทเรียงนะครับเลขเรียงเลขเรียงเลขตองเลขเรียงกันนะครับ3ก็ประเภทหลักล้านนะครับหลักล้านหลักล้านก็คือ5ก็คือเลขกระจกนะ เลขกระจก4หลักหน่วยนะครับ6ประเภทเลขหาม7เลขสลับนะครับสลับกันไปสลับกันมานะครับ วันนี้ก็มานำเสนอเลขกระจกนะครับเลขกระจก มาทำความรู้จักกันเลยนะครับเลขกระจกเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ในหมู่นักสะสมในหมู่นักเล่นนะครับ นักสะสมนะครับมีการซื้อขายกันแล้วนะครับ ประเภทเลขสวยนะครับ อย่างเช่น ธนบัตร20 บาท รัชกาลที่9รัชกาลที่10นี้นะฮะรัชกาลที่10ก็มีการซื้อหากันแล้วนะครับประเภทเลขสวย ชนิดนี้นะเข้าเรื่องเลยนะครับชนิดนี้เรียกว่าเลขกระจกนะครับเลขกระจกกระจกยังไงครับ กระจกยังไงสังเกตดูนะครับ9 1 3 8 9 1 3ก็คือเลขกระจกก็คือมีเลขขั้นกลางนะครับจะเป็นเลขอะไรก็ได้นะครับ ขั้นกลาง นะครับ ทำความเข้าใจนะครับ จะมีเลขขั้นกลางหรือจะเป็นเลข ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างให้ฟัง5 2 7แล้วก็มีเลขขั้นกลางอะไรก็ได้ ให้ก็เป็น5 2 7เหมือนกันนะครับนั่นคือเลขกระจกนะครับ อย่างใบนี้นะครับอย่างใบนี้ มีการซื้อหากันแล้วนะครับ สภาพ UNC นะครับไม่ผ่านการใช้นะครับภาพสวย เล่นหากันอยู่ ใบละ200 บาทนะครับใบละ200 บาท นะครับ ถ้าผ่านการใช้ก็อยู่ในใบอยู่ในเกณฑ์ใบละ100 บาทนะครับ ครับ100 บาท รัชกาลที่9ก็มีนะครับประเภทเดียวกันก็เล่นนะครับรัชกาลที่9รัชกาลที่10รัชกาลที่9พวกเลขสวยนะครับนี่คือชนิดเลขสวยนะครับเลขสวย เลขสวยนี่เขาเรียกว่าเลขกระจกนะครับเลขกระจก นะครับ เลขกระจก เลขกระจกคือยังไง ดูนะครับเลขกระจกจะมีเลขขั้นกลางนะครับ จะมีเลขขั้นกลาง3ตัวหน้าจะเรียงกัน นะจะเหมือนกันครับ913ด้านหลังก็จะเหมือนกันนะครับ913จะมีเลขขั้นกลางคือ8นี่คือเลขกระจกนะครับ พี่น้องที่ติดตามนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามเพื่อจะไม่พลาดข่าวสาร สาระดีๆความรู้ดีๆนะครับจะมานำเสนอให้พี่น้อง นะครับ นักสะสม ได้รู้กันนะครับ ครับ นะ FC ที่เข้ามาใหม่นะครับ FC ที่เข้ามาใหม่ก็เนี่ยฮะ มาแนะนำนะครับธนบัตรรัชกาลที่10นะครับ ฉบับละ20 บาทนะครับประเภทเลขกระจกนะครับ ประเภทเลขกระจกเลขสวย อันนี้ควร นักสะสมนิยมสะสมกันนะครับ นิยมสะสมนิยมเล่นหากันแล้วนะครับ ครับ มาทำความรู้จักกันนะครับเลขกระจกคือยังไงครับ มีเลขขั้นกลางนะครับมีเลขขั้นกลาง นะครับ3ตัว 3ตัวหน้า3ตัวหลังจะเหมือนกันนะครับนั่นคือเลขกระจกนะครับ ครับ นี่คือเลขกระจกนะครับ เอาไว้คลิปหลังนะครับวิคลิปหลังผมจะมานำเสนอประเภท เลขสลับนะครับเลขสลับ หรือเลขตอง นะครับ ในคลิปหลังจะมานำเสนออีก6ชนิด นะครับที่เลขสวย เลขสวยเรามี7ชนิดนะครับ ที่นิยมเล่นหากันอยู่นะครับ อย่างฉบับนี้ มีราคามูลค่า100 บาทนะครับ100 บาท ถ้าสภาพไม่ผ่านการใช้นะครับ ก็เล่นหากันอยู่ที่200 บาท หรือความชอบ ที่ตกลงกันนะครับ ตอนนี้มีราคาแล้วนะครับมีราคาแล้ว ครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่วยแชร์กันด้วยนะครับ ครับ อย่างสภาพสวยๆนะครับ สภาพสวยๆ ก็รับซื้อนะครับก็รับซื้อสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้นะครับรับซื้อนะครับ รับซื้อ แอดมาได้นะครับแอดมาได้ที่ ในไลน์นะครับในไลน์ เดี๋ยวคลิปหน้าจะ แอดไลน์ลงในคลิปให้นะครับ ครับ นี่คือเลขสวยนะครับ พี่น้องนักสะสมนะครับ มือใหม่มือเก่านะครับ โดยเฉพาะมือใหม่ทั้งหลายนะครับนี่ ตอนนี้ ได้ เล่นหากันแล้วนะครับธนบัตรรัชกาลที่10เล่นหากันแล้วนะครับประเภทเลขสวยนี่คือเลขกระจกนะครับ ทำความรู้จักกับเลขกระจกก็คือ จะมีเลขขั้นกลางเลขอะไรก็ได้นะครับขั้นกลาง3ตัวหน้า3ตัวหลังจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับช่องใหม่นะครับช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ เพื่อจะไม่พลาด ความรู้สาระดีๆนะครับ ครับเอาไว้คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีมานำเสนอกัน ให้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ครับ ครับสวัสดีครับ